ผมฝากถึงช่อนะครับ ช่อไม่มีใครหรอกครับอยากเป็นฮีโร่อะแต่มันไม่มีใครหรอกที่อยากจะมาขาขาดแขนขาดหรือเสียชีวิต จากครอบครัวไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะตั้งใจที่จะอัดคลิปเพื่อชี้แจงประเด็นนะคะที่มีคนไปเผยแพร่มากมายเกิดจากการที่คุณพี่ทหารนาวิกโยธิน2ท่านนะคะเข้าใจว่าน่าจะเป็นแนวหน้าที่ปฏิบัติการอยู่ที่ชายแดนเนี่ยอัดคลิปถึงช่อนะคะพรรณิกาบอกว่าจากประเด็นที่ชอบไปพูดในช่องวันหลายวันก่อนแล้วนะคะ
กองทัพบกโพสต์ด้วยเอา
มันมีคนไม่อยากให้สงครามจบ เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดสงครามเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองเป็นฮีโร่หรือไม่ดิฉันตั้งคำถาม
ขอโอกาสในการชี้แจงนะคะก่อนอื่นก็ต้องยืนยันนะคะว่าช่อเนี่ยในการพูดเกี่ยวกับประเด็นไทยกัมพูชาตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดอันดับต้นๆเนี่ยก็คือทหารที่ปฏิบัติการอยู่ที่แนวหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าทหารที่แนวหน้าเสี่ยงและนั่นคือเหตุผลสำคัญที่สุดที่สงครามหรือการรบเนี่ยควรจะจบให้เร็วและการปะทะที่ตอนนี้มันหยุดลงแล้วไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะช่อคือคนที่สนับสนุนแนวทางในการเจรจาหรือกดดันหรือวิธีใดๆก็ตามที่ไม่ใช่การปะทะกันทางอาวุธซึ่งจะทำให้พี่ๆบาดเจ็บสูญเสียนะจะอธิบายตรงนี้นะคะว่าตกลง ใครที่ไม่อยากให้สงครามจบใครที่อยากเป็นฮีโร่แล้วใครที่อยากให้สงครามจบนะคะในความเห็นของช่อนะคะใครที่ไม่อยากให้สงครามจบนะคะ ข้อที่1ฮุนเซนค่ะอันนี้ถ้ากลับไปดูในรายการช่องวันที่เป็นต้นตอของประเด็นดราม่านี้นะคะช่อเนี่ยตอนแรกคือพูดถึงฮุนเซนว่าฮุนเซนเองไม่ได้ต้องการให้สงครามจบเพราะว่าเขายังแพ้เขายังไม่ได้อะไรนะคะ ในเวทีระหว่างประเทศก็รู้สึกเจ็บเปรียบอยู่ตอนนี้ถ้าเราเนี่ยไปทำให้สงครามเกิดขึ้นอันนี้มันเข้าทางฮุนเซนมากกว่าเข้าทางเรานะคะและคนกลุ่มสุดท้ายที่ไม่อยากให้สงครามจบคือช่อจะเรียกว่าทหารการเมืองค่ะในขณะที่ทหารแนวหน้าทหารอาชีพที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย เขาต้องการให้ ปะทะเท่าที่จำเป็นและทำให้สงครามจบโดยเร็วที่สุดนะคะแต่มีทหารการเมืองบางกลุ่มที่ในช่วงที่เกิดสงคราม มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะความนิยมขึ้น โมเม เซ็นผ่านเรือดำน้ำได้ที่เป็นประเด็นกันมามากมายนะคะแม้ว่าจะต้องใช้เครื่องยนต์จีนนะคะกรณีคดีน้องเมยก็เงียบหายไปเลยนะคะใครจะเอาขึ้นมาพูดอีกก็โดนด่าว่าต้องเห็นใจทหารทั้งที่ไม่เกี่ยวกันนะคะเรื่องของการซ้อมน้องเมยจนตายกับเรื่องที่พี่น้องทหารไปรบอยู่ที่แนวหน้าเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคะทหารการเมืองเหล่านี้ก็ยังจะทำ I.O. อีกด้วยนะคะคอยปลุกปั่นกระแสให้ตัวเองได้เรตติ้งคือทหารอาชีพอะไม่มีใครเขาต้องการได้เรตติ้งเพราะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเขาเป็นทหารอาชีพนะคะแต่ว่าทหารที่ต้องการได้เรตติ้งทหารการเมืองเนี่ยหวังผลทางการเมืองในอนาคตนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการจะ เอาเหตุผลเรตติ้งทางการเมืองไปทำอะไรนะคะแต่ก็ต้องการเรตติ้งทำ I.O. เนี่ยอย่างช่อเองอย่างเงี้ยโดนหลายครั้งมากนะคะI.O. ไปปั่นว่าช่อพูดว่าภูมะเขือเป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทยซึ่งไม่เค